พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
หน้าที่และมารยาทชาวพุทธไปดูกันเลยนะครับ หน้าที่ชาวพุทธ การจัดพิธีกรรมที่เรียบง่าย ประหยัด มีประโยชน์ และถูกต้องตามหลักศาสนา พิธีกรรมทางพระพุทธศาสนาหมายถึง ระเบียบแบบแผนที่ชาวพุทธได้ปฏิบัติสืบทอดกันมา เพื่อเป็นการส่งเสริมความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา พิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนา แบ่งเป็นสามประเภทได้แก่ หนึ่ง บุญพิธี คือ พิธีทำบุญของชาวพุทธต่างๆ เช่น งานมงคล หรืองานแต่งงาน งานบวช หรืองานวันเกิด งานอวมงคล คือ งานศพ หรืองานทำบุญครบรอบวันตาย สอง ทานพิธี คือ การถวายสิ่งต่างๆ เช่น การถวายอาหาร การถวายผ้าไตรจีวร การถวายสังฆทาน แด่พระสงฆ์ สาม กุศลพิธี คือ พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับการฟังธรรม หรือการปฏิบัติธรรม เช่น พิธีกรรมการประกาศตนเป็นพุทธมามกะ พิธีรักษาศีลอุโบสถ ข้อควรปฏิบัติในการจัดพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา ถูกต้องตามธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของศาสนา มีประโยชน์และคุณค่า ประหยัดเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือย เว้นจากอบายมุขทั้งปวง ไม่ขัดต่อวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามนะครับ